รับจบ
ลูกี้
รับจบ ไลฟ์ใช่ไหม
ไม่ต้องบอกนะว่าทำอะไร
เดี๋ยวว่ารับจบ
อะไรเนี่ย แหม
ไม่ให้ลง IG ไม่ให้ลง IG story เนาะไลฟ์แม่งเลยแล้วกัน
แรกของลูกี้ไงให้คนสงสัยว่าคืออะไร มีว่าเข้ากล้องเร็ว แต่ไม่ต้องบอกนะว่าเขามาทำอะไร สวัสดีครับ
พี่วอคืองง
งงนะงงอยู่นะอยู่ดีๆตั้งกล้องแล้วก็ไลฟ์ สวัสดีครับ
โอ้ย
ทุกคน
ถ้าเข้ามาดูถึง100,000จะบอกว่ามาทำอะไร
ทุกคนวันนี้เรามาทำอะไรกันนะ
ไม่บอกครับไม่บอก
ทุกคน
สลับกัน
ไลฟ์
สลับกันสลับกัน
เฮ้ยดนตรีเหรอวะ
สลับกัน
ขออนุญาตขออนุญาต
เดอะโป๊เดอะโป๊
ขออนุญาตขออนุญาต
มอสลงมอสลง
บอสเลยนะ
แอคทำไมวะ
มันเป็นเก้าอี้พี่วอไง
อ๋อก็ได้เหมือนพี่วอ
พี่เอาอะไร
เนี่ยทำไมจะไม่ใช่พี่วอดูดิ รองเท้านี้ผมก็ยังใส่ของพี่วออยู่เลย
จริงเหรอ
บอสศาสตร์ด้วย
บอสศาสตร์
สาว
สวยป่ะ
อ่ะเขาไม่คงนะ
ต่อนั่งต่อนี้กลายเป็นพี่วอ
ตาโค้งตาโค้งตาโค้งนั่ง
สลับกัน
อ่ะคนไทยต้องเข้าแล้ว
ผู้ไทยต้องเข้า
อันนี้อะไร
ของลูกี้
สวัสดีครับผม
น้องสุดท้ายดีมากๆเตะ
ทักทายเลย ไม่เป็นเหรอ เป็นทีมเหรอ
ทีมผมปะ แน่นอน แค่ลาเต้ก็ขี่ขา
มึงจะพูดถึงในวันเสาร์ที่ 17 ตุลาคมนี้นะ มีนัดแข่งกีฬาในงาน Rookie Thailand Sport Day 2020
รอติดตามเร็วๆนี้นะครับผม เคลียร์คิวไว้ด้วยนะครับ 17 ตุลา
แค่บอกให้เขาเคลียร์คิวไว้ก่อน
ดี เดี๋ยวพี่วีเข้ากล้องพี่เข้ากล้อง
นั่ง อ่ะสลับกันวินให้เบนนั่งบ้าง
ครับ
สลับกัน เขาพิมพ์มาว่าอะไรบ้าง
มากันหมดเลย ใช่ครับมากันประมาณ500 กว่าคนครับ
อุ้ย
เป็นท็อปมา
แก นี่อยู่โรงเรียนปะเนี่ย17ให้เขาเคลียร์คิว
17 ตุลาคมนะครับเคลียร์คิวไว้ได้เลยนะครับปัดท้ายกับ Rookie Thailand นะครับ ทุกคนพร้อมผมก็พร้อมเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ผมปวดหลังมากครับทุกคน ไม่ไหวแล้ว
จะเล่นไหมยอน
อาบูมไปนั่ง เอาเข้ามาด้วยเลย
อะไร
อ่ะเปลี่ยนบ้าง บอล
อ่ะไลฟ์เก่ง
안녕하세요
ได้เหรอ
Today
ได้
สวัสดีครับทุกคน
เออซ้อนๆไปจะไม่
อ๋อโอเค วันนี้เราก็จะมา stream เกมนะครับผม
แต่อย่าพูดชื่อเกม
แต่อย่าพอเขาไม่ได้ใจ
แต่ได้เสียงคือเขาไม่รู้เลย
แต่เดี๋ยวกูโดนด่า
17บอกให้เขาเคลียร์คิว ตุลา
17เคลียร์คิวด้วยนะครับ
17อะไรอ่ะ
7 ตุลา
เฮ้ย
วันวาเลนไทน์
แล้วมึงไม่แบนนี่
ตัวอะไรเดียว KQ มาแล้วครับ KQ มาแล้วครับ
ไอ้นั่นไงตัวใหม่ไอ้ตัวที่มันผสมธาตุ
อ๋อ
ตัวผสมธาตุ
KQ มาแล้วครับ
ในวันเสาร์ที่
อ๋อเย่
แล้ว อ่ะ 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 วันนี้ผมว่าเป็นชอนเป็นเดนนะผม
ไม่ได้เลยเขาเห็นชุด
อ่ะ
เรียกชอนเป็นเดทปะ
แล้วเห็นแฟดอันนี้รู้เลยอ่ะ อ่ะ อ่ะ อ่ะ
แกล้งไลฟ์ป่ะอันเนี้ยมันไม่ใช่ไลฟ์จริงรายการ
อ๋อนี่ไม่ใช่
แกล้งเหรอ
มันเป็นรายการพี่โจ
เฮ้ย 3 ล้านเลยเนี่ย
ใช่แกล้งแกล้ง
มาทำอะไรกันเยอะแยะก็3 ล้าน
แม่เขาเล่นอย่างนี้กัน
มึงต้องปาดแล้วล่ะ
เฮ้ยลูกอ่างปะเนี่ย
อ่ะคุยกับคนอื่นเถอะ
มันต้องมีสองอันอ่ะ
นะครับ คุยกับถัดไปครับ
เฮ้ยเดี๋ยวโทษนะ โยน
อ่ะน้องพร้อม
อย่าลืมนะครับเคลียร์คิวกันด้วยนะวันที่ 17 ตุลานะครับ
อ่ะเคลียร์คิวแล้วนะเว้ยเคลียร์คิวมาแล้วเว้ย
เคคิวมาแล้วเว้ย
เคลียร์คิวมาแล้วเว้ย
ถ้ามึงอยากชนะเดี๋ยวให้กินยาแก้แพ้นะ
ครับ
โอ้ต้องเล่นตัวอะไรดี โลมันแบบว่า
มึงก็มีอยู่ตัวเดียว สวัสดีครับผมทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ โซแซสโซเซนะครับผม
โซแซสโซเซมีความแบบโซแซส
โซเซ โซแซสโซเซ
ไม่อยากเล่นนี่หลาดก็เบื่อแล้ว
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่เข้ามาใหม่นะครับผม
ดาซี่
ยังอีก ใช่เหรอมึงดาวซี่เหรอ อ่ะ รู้เลยว่าเกมอะไร
ทีมแรกสุดเอาจริงๆทีมโฟกสุด
ธรรมดาธรรมดา
ธรรมดา
จริง
แล้วทีมผมอ่ะ
อะไรนะ
แม่นี่เป็นแบบ ประกอบเฉยๆทีมอบต.
หุย ดีๆกีฬาที่จะแข่งอ่ะคุณพี่เตรียมไปนะว่ายน้ำ
ไตขอไตกีฬา
มวยปั้มอะไรเงี้ยคือแบบแรงๆต้องมีเลือดไหล ใช่
ขอไตกีฬา
แล้วก็แบบ
อันนี้เป็นทีมชอนเมนเดสครับผมทุกคน
แข่งแบบว่าเจ็ตสกีหิมะ
แฟนพ่อไปไหนอ่ะ
ตบแ
สรุปไปเป่าแป้ง
แฟนพ่อไปไหนไม่รู้เหมือนกันนะผม
เราแรง
สวัสดีครับ IROV ทีมอบตคือ รับสมัครใช่ครับทีมปฐมพยาบาล
สำหรับปฐมพยาบาลเหรอ เฮ้ยเอาจริงๆเพราะมันควรมีเนาะ
ใช่
เผื่อป่วยปะ
ใช่ต้องมี คือคนที่พิมพ์มาคือต้องมาจริงๆนะ
น้องต้องมาเอาจริงไม่งั้นพลาดนะ
เอาเปลี่ยนได้เหรอ
อะไรเนี่ยโอ้โหคือไม่ให้ซีนปัดเลย ไม่เคยให้ซีนดีๆปัดเลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไอ้โอ้ยแล้วทำไมต้องหยิกด้วยอ่ะ
เอ้าใส่ร้ายอ่ะ
เขาให้ซีนดีทุกคนแต่ว่าอยู่ที่มึงจะดีหรือเปล่า
เออ
บูลลี่ครับอย่าดูไม่ดี
ทั้งหมดทั้งมวลมันขึ้นอยู่กับ
อาชวน17
เอาเลยเหรอ
ต้องเคลียร์คิว
ก็17นะครับอย่าลืมเคลียร์คิวกันนะครับ เพราะว่าเคลียร์คิวมาแล้วเว้ย
เคลียร์คิวเคลียร์คิวเพื่อน
นั่นแหละครับก็17ตุลานะครับ เจอกันงานอะไรวะงานอะไรพี่อ่าน
งานบวชใช่มั้ง
งานบวชพี่อ่าน
เอ้ยใกล้ไปแล้วบางที
ได้ท่องยัง
นะครับ
ท่องยัง
ยังเลยยังไม่เห็นบทของผมเลยอะ
ท่องยัง
ไม่ได้ท่องครับไม่มีสคริปต์ครับไม่มีจริงๆไม่มีครับ
เอา
นี่ท่องสคริปต์เนี่ยท่องสคริปต์
ท่องสคริปต์ยัง
ได้แล้ว
หัวร้อนแล้วนะ
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
จริง
เออ
ท่องมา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 
ทุกคนนะครับ อย่าลืม KQ มาแล้ว
ท่องได้ยัง
ถ่ายแล้ว
ท่องแล้วเหรอ
แม่งเวทกูยับ
ถ่ายแล้ว
เสร็จแล้วสีแดง
มันถ่ายสีแรกไงเอ้าจบแล้วพี่อ่านนี่ไง
ทุกคนแต่ทุกคนยังไม่รู้ว่าใครอยู่สีใคร
ใช่ใช่ใช่
ไว้รอลุ้นเอา
สีอะไรวะเนี่ยสีอะไรวะเนี่ยบ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว
เองยังไม่รู้เลยเฮ้ย
เออ
มัน
ไม่บอก
มันต้องพูดว่าสีชมพูน่ารักมากหรือว่าชมพู
อุ้ยหลุดแล้วนะว่าอยู่สีอะไรอ่ะ
ไม่ถ่ายเหรอเฮ้ยเอ้ยอย่าถ่ายสิโอ้เบื้องหลังอ่ะเบื้องหลังอ่ะฮัลโหลฮัลโหล
ทำไมเจมส์เดินหนีตลอดเลย
เอาไลฟ์อยู่ ชมพู
กินเลย
เฮ้ยกินยาก่อนนะครับ
เออซินะ
ต้องเงยก่อนเนาะ
อาเชิญชวนหน่อยวันที่17แต่ยังไม่บอกว่าคืองานชื่องานอะไร
ครับในวันเสาร์ที่ 17 ตุลาคมนี้
เฮ้ย
ก็
อ่ะโอเค
พวกเราจะมีนัด
เออ
ในงาน
เอาเป็นแรปดิ
2020
อ่ะเป็นแรปขอหนึ่งราม
ชุดมันได้
Beatbox นี่คือไม่ไหว beatbox เหมือนสิ้นลมหายใจอ่ะ
อ่ะ
ครับก็อย่าลืมนะครับในวันที่ 17 ตุลาคมนี้นะครับพวกเรามีนัดกัน แต่เป็นอะไรไม่บอกนะฮะถ้าบอกปั๊บโดนซัดเลย
<laughs>
ปากเขาเนี่ย
อ่ะรอติดตาม
ครับรอติดตามครับแต่วันนี้อากาศดี
แต่วันนี้แบบ หนาวเนาะ
หนาว
ดูชุดเธอก็หนาวแล้ว
แบบหนาวไม่ไหว
นี่อยู่โซนะ
เออ โซ
โซไซตี้กินแต่วิสกี้ขาว
พร้อมพร้อมเขาเรียก เฮ้ยเห็นแล้วว่าเห็นแล้วว่า
ก็คือโป๊ะเอง
โปเอง
โป๊ะเอง
เขาถามว่ากินยาอะไรคะ
กินยาแก้ปวดหลัง
ยาบ้ามาอีกเลย
ยา เมาแล้ว
เอออุ้ย ไม้เรียวค่ะ
เก็บไปไกลด้วยนะ
นี่ได้ถ่ายยัง ได้ถ่ายยัง เคยฟังว่าเพลงนี้
อย่าลืมครับ17 ธันวา
<laughs> ไม่ใช่ละ สูตร
รออย่างเดียวอยากเปลี่ยนชุด
เอาตอนนี้เหรอ ไม่เคยมีใครนะอุ้ยทีมนี้ดีมากเลยอ่ะ
ยังเนี่ยเห็นไหม
เอาเหรอ แกล้งแกล้งปะ
ชงเก่ง
แกล้งแกล้งปะ
ชงเก่งอ่ะ
เออ ฮะ
อันนี้ไลฟ์ใช่ไหม
ต้องทำท่าแบบพร้อมอ่ะ
อะไรอะไร
ท่าจิกเหรอ ได้ครับ
ไปเปลี่ยนชุดเป็น พี่ว่าเปลี่ยนชุดยัง
ยังเลยพี่
คือรออยู่เหรอ อ๋อเซ็นอยู่นู้น
คิวผมคิว5เลยพี่คิวสุดท้ายคิว5
We want we want อันนี้คุณบูมแห่งจุฬานะฮะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
ของแฟนคลับ
ได้ครับ <laughs> ได้เดี๋ยวค่อยทยอยมา ขนใส่รถกัน
ช่วยหน่อย
ได้เลยคุณพี่เยอะมาก
เพราะว่าเรานี่เราแบบเอาพวกกล่องอะไรทิ้งไปบ้างแล้วนะ